สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มก๋วยจั๊บญวนแม่พยอมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ รอน้ำเดือดแล้วก็ตามด้วยใส่หมูเด้งนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นหมูยอกันนะคะ หมูยอตัวนี้นะคะ เป็นหมูยอที่เราสั่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถือว่าเป็นหมูยอที่อร่อยและมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียวค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักโรยหน้ากันนะคะ วันนี้เราใช้ผักขึ้นช่ายนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันและความหอมกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก๋วยจั๊บญวนแม่พยอมนะคะ เป็นก๋วยจั๊บญวนเส้นสดนะคะ ที่เราคิดค้นสูตรน้ำซุปขึ้นมาเองค่ะ ทำเองผลิตเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ รับรองเรื่องรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะและในซองก็จะมีผงซุป พริกขั่ว หอมเจียว แล้วก็เส้นสดหนึ่งถุงนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราฉีกผงซุปใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ พระเอกของเรานะคะ เป็นเส้นสดใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากใส่เส้นลงไปแล้วนะคะ เรารอให้เส้นสุกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตอกไข่ไก่ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะคะ แต่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะคะ อาจจะใส่ไข่ลงไปด้วยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ น่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตักใส่ถ้วยลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ใส่หมูยอ ใส่ผักโรยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใส่หอมเจียวนะคะ โอ้โห น่ากินมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ